ขับเคลื่อนอาเซียนผุด 5 แนวทาง ช่วยนักเรียนเจาะลึกประเทศกลุ่มสมาชิกมากขึ้น จากที่ได้มีการขับเคลื่อนเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในระดับสถานศึกษาได้เริ่มดำเนินการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่นักเรียนแล้ว แต่ยังต้องมีการเจาะลึกในระดับเข้มข้น เพื่อให้เข้าถึงนักเรียนอย่างแท้จริง โดยล่าสุดในการประชุมอภิปรายและจัดทำข้อเสนอ ในระดับผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ โดยนายชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ข้อสรุป 5 แนวทาง ที่จะเจาะลึกเพื่อเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพิ่มเติม 1. การรู้จักอาเซียน Knowing ASEAN คือ การเจาะลึกรายละเอียดของบริบททางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และการเมือง 2. คุณค่าของเอกลักษณ์และความหลากหลาย Value Identity and Diversity คือการเรียนรู้ความหลากหลาย และเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมประจำชาติของแต่ละประเทศในกลุ่มสมาชิก เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมรับความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมต่างชาติ ซึ่งการเรียนรู้นี้จะส่งผลให้เด็กไทย ยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับความแตกต่าง ทำให้สามารถอยู่ร่วมสังคมเดียวกันกับประเทศในกลุ่มสมาชิกได้ง่ายขึ้น 3. การเชื่อมโลกและท้องถิ่น Connecting Global and Local 4. การส่งเสริมความเสมอภาคและความยุติธรรม Promoting Equality and Justice และ 5. ความร่วมมือเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เพราะในที่สุดแล้ว เมื่อประเทศไทยเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ก็จะต้องเน้นในเรื่องของความร่วมมือในกลุ่มประเทศสมาชิก เพื่อให้เกิดอนาคตที่ยั่งยืน
ก็จะต้องมีการเจาะลึกลงไป นะครับในรายละเอียดมากขึ้น นะครับ เช่นถ้าจะ เรียนรู้เกี่ยวกับเพลงชาติของสมาชิกอาเซียนเนี่ยเด็กควรจะต้อง เข้าใจถึงสาระนะครับ เพราะว่าเพลงชาติเนี่ย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว นะครับ ประชาชนต่างๆไว้นะ ก็จะสะท้อนออกมาในทั้ง เนื้อร้องและทำนองเพลงนะครับ ซึ่งเราอยากจะส่งเสริมให้ เด็กได้เข้าใจด้วยนะครับ ในเรื่องของเนื้อหาสาระ และถ้ายิ่งเป็นไปได้เนี่ย เราควรจะสามารถร้องเพลงชาติ ต่างๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ย นะครับ การที่นักเรียนแสดงออก ที่เกี่ยวกับอาเซียน จะไม่ยึดติดอยู่แต่เพียงการแต่งกาย และการ นะครับถือธงชาติ แค่นั้นนะครับ แต่ว่าเราจะลงลึก เป็นลักษณะของแฟนพันธุ์แท้ ที่นักเรียนจะต้องเอาสาระของ อาเซียนเนี่ยมา ต่อยอดทั้งในเชิงของการอภิปรายเสวนาหรือการทำดีเบต
นอกจากนี้ นายชินภัทรกล่าวต่อว่า อยากจะให้มีการพัฒนาผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ และลึกซึ้ง โดยปฏิบัติตาม 5 แนวทางนี้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ หรือเรียกได้ว่าลงลึกในลักษณะแฟนพันธุ์แท้อาเซียน โดยอาจมีการนำเนื้อหาเกี่ยวกับอาเซียนมาต่อยอดในเชิงอภิปราย หรือโต้วาทีกันในห้องเรียนต่อไป